สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ธัญญ่า พูดถึง พีเค พร้อมฝากคำถามกับสิ่งที่รู้มาถึงกับสะดุ้ง ธัญญ่าธัญญาเรศ พูดถึง พีเคปิยวัฒน์พร้อมฝากคำถามกับสิ่งที่รู้มาถึงกับสะดุ้งชี้เคารพการตัดสินใจของทั้งสองคน จากกรณีการประกาศจบชีวิตคู่ของ พีเคปิยวัฒน์เข็มเพชร และโยเกิร์ตณัฐชาบุญประชุม ที่ตัดสินใจเซ็นใบหย่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างเป็นทางการแล้ว โดยกระแสข่าวลือเลิกเด็ดขาด เพราะฝ่ายชายมีโลกสองใบ โดย พีเคและโยเกิร์ตยอมรับว่ามีปัญหากันมาระยะหนึ่งแล้ว และได้จดทะเบียนหย่าไปเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาตอนนี้สถานะเป็นพี่เป็นน้องยังรักและหวังดีต่อกันเสมอไม่เปลี่ยนแปลง ท่ามกลางกำลังใจจากแฟนคลับที่ส่งให้ทั้งสองคนอย่างล้นหลาม ล่าสุด ธัญญ่าธัญญาเรศ เจ้าของฉายาเมียหลวงยืนหนึ่ง ซึ่งเป็นหนึ่งในพิธีกรรายการเดียวกับหนุ่มพีเคด้วย ก็ได้เปิดใจบอกว่า ตนตกใจมาก อยากให้กำลังใจทั้งสองคน โดยเฉพาะโยเกิร์ต เพราะเข้าใจความรู้สึกดี สำหรับหนุ่มพีเค อยากให้กำลังใจ แต่อาจจะถามด้วยว่า ทำไมอะ จากเรื่องที่รู้มา มีคนผิดอยู่แล้ว แต่ตนก็เคารพการตัดสินใจของทั้งสองคน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ